คืออ้ำบอกอ้ำบอกได้เลยว่าของอ้ำเป็นกันแดดค่ะ
อ๋อ
ของแอมเขาก็มีของแอมเขาครบครบวงจรของอ้ำกันแดดจริงๆแล้วกันแดดเนี่ยอ้ำทดลองเองมาประมาณสี่ห้าห้า
ก็ไม่ตีกัน อืม
สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
อ่าอ่าเห็นล่าสุดเหมือนแบบว่าเราไปคุยกับพี่ตั๊กบงกชหลายคนก็เลยแซวว่าไปขอเคล็ดลับมัดใจแฟนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพี่อ้ำ
อ๋อไม่ค่ะก็เพิ่งมีโอกาสได้เจอวันงานน้องเมย์อะค่ะอืมเพิ่งได้คุยวันนั้น
อืม อืมแต่ไม่ได้ไปขอเคล็ดลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ขออะไรเลยค่ะ
อืมเพราะว่าอย่างเราไม่ต้องใช้ไม่ต้องขออะไรแล้ว
แต่ได้คุย
ไม่มีของอ้ำก็อยู่กันแบบว่าสบายๆกันนะคะ
อืมอืม
ส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอื่นมากกว่าใช่ไหมครับพี่อ้ำ
ใช่ค่ะกับใครกับพี่ตั๊ก
กับพี่ตั๊ก
อ๋อคุยเรื่องอื่นค่ะถามลูกเขาเพราะลูกเขาน่ารักมาก
อ๋อ
อืม
ได้โทรมาก็ปฏิเสธไปอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษคนที่ปฏิเสธไปด้วยนะคะน้องๆที่เขาท้ามาแล้วแล้วก็ตอนแรกก็ไม่อยากทำอยากบริจาคอย่างเดียวอะค่ะแต่เอ๊ะนัดเพื่อนอ้ำนะทุกคนน่ะเขาบอกว่าถ้าอ้ำทำเขาจะให้แสนหนึ่งถ้าแอมทำจะให้อีกแสนหนึ่งเพื่อจะสมทบไปบริจาคค่ะก็เลยเออตัดสินใจว่าถ้าเราไม่ทำโอกาสเนี่ยสองแสนเนี่ยมันก็คงหายไปอย่างเงี้ยก็เลยเออ
เห็นส่วนตัวพี่อ้ำก็ทำเองด้วย
ต้องทำเอง
ใช่ไหมคะ
เลยใช่ไหมคะในคลิป
ใช่ค่ะแต่อาทิตย์หน้าถึงจะบอกว่าทำที่ไหนนะคะเพราะเพิ่งกลับมายังนึกไม่ออกเบิกเงินก็ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
โอ้แสดงว่าต้อง
หลายๆคนมองว่า
บริจาคเยอะหรือว่าไงคะ
ก็ไม่เยอะค่ะตามกำลังที่เราทำได้ค่ะ
แต่เหมือนว่าในคลิปวิดีโอเหมือนจะดูแบบว่ายังไม่เห็นพี่อ้ำโดนสาดอะไรเงี้ยเหมือนว่ามันจะมีภาคต่อไหมครับพี่อ้ำในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
โดนสายไปแล้วค่ะเย็นจะตายกลางคืนด้วยค่ะ
แต่ชุดดำยาวราตรีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเลิกงานปุ๊บก็สาดเลยเพราะไม่ไม่มีโอกาสวันไหนแล้วอะ